ฮาน่าโชว์รูปคู่ฮิวโก้ในวันเกิด สะดุดตาความหล่อสามีมาก เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับฮาน่าทัศนาวลัยที่ปัจจุบันได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว โดยปัจจุบันก็มีผลงานอยู่บ้างในวงการบันเทิงนะคะ แต่ก็ไม่มากค่ะ เนื่องจากต้องเลี้ยงดูลูกๆทั้ง3คน ในด้านชีวิตส่วนตัว ฮาน่าได้แต่งงานกับฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์มีลูก2คนได้แก่น้องฮาเปอร์ และน้องฮันเตอร์ และยังมีลูกสาวบุญธรรมอีก1คนได้แก่น้องนาดาค่ะ และล่าสุดนะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของฮาน่าอายุครบ 44 ปี งานนี้ทางด้านฮาน่าเลยได้ออกมาโพสต์รูปภาพ คู่กับฮิวโก้สามีค่ะ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า นานทีปีหน daddy เขาจะโกนหนวดโกนเครา ฉลองวันเกิดภรรยาต้องชักภาพคู่สักหน่อย ซึ่งงานนี้ก็บอกเลยค่ะว่าความหล่อของฮิวโก้ก็ทำเอาสะดุดตาชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความหล่อของสามีกันเพียบเลย